แอฟ ทักษอรเปิดปากพูดเจอทิมพิธาได้ยังไงหลังโซเชียลสงสัยแอบนัดกัน เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟ ทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมี น้องปีใหม่และน้องพี่พิมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ทิมพิธาโพสต์รูปแอฟ ทักษอร ในไอจีส่วนตัวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today หลายๆคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟ ทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด ล่าสุดต้องบอกเลยได้ใจฟูอีกครั้งเมื่อทางด้านแอฟ ทักษอรโพสต์รูปคู่ทิมพิธากลางดึกพร้อมแคปชั่น Nice catching up with you yesterday at Tim Pita Congrats again on your historic victory ยินดีที่ได้เจอกันเมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของคุณ ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรเปิดใจผ่านโทรศัพท์ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลังโซเชียลจับตาแอฟ ทักษอรไปเจอทิมพิธาและลูกสาวน้องพิพิมโดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้กล่าวว่า ก็เป็นความบังเอิญที่ไปเจอกันในคอนเสิร์ตเดียวกัน เนื่องจากทิมพิธาพาลูกสาวไปดูคอนเสิร์ตด้วย ส่วนอนาคตมีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหม ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต